สวัสดีครับพบกับแทนกับช่องแทนเถิดเทิงบันเทิงหวยลาวไทยนะครับผมก่อนอื่นเลยถ้ายังไงฝากกด subscribe นะครับกด subscribe กันให้แน่นๆหน่อยนะครับผมใครชอบกดไลค์ครับคิดว่าใช่กดแชร์นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผม แค่อย่าด่ากันก็พอนะเม้นให้กำลังใจครับแทนจะได้มี กำลังใจในการคิดหวยลาวนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของหวยลาวครับวิเคราะห์10ล่าง รัฐบาลลาวนะครับ10ล่าง <coughs> ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ 9 สิงหาคมนะครับผม อันนี้ก็คือ10ล่างเมื่องวดที่แล้วนะครับตามสถิตินะครับผม งวดที่แล้วออก 6 6 5 4 นะครับผม10ล่างเข้า 100% เลยนะ คือ6นะครับผม งวดก่อนคิดว่ามันจะผิดนะไปจับตัวรองใช่ไหมครับ0 0 1 2 5 8 9แต่ว่ามันมาตัวเด่นเด่น 100% งวดนี้เหรอครับจังหวะนะครับจังหวะ งวดนี้นะครับสักครู่นะครับ10ล่างหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่9สิงหาคมนะครับตามสูตรนะ ได้ออกมาแบบนี้นะครับ เด่นสุดนะครับผมเด่นสุดคือ2กับ3มา 100% นะครับ ผิด1สูตร015นะครับ015อันนี้คือสูตรทั้งหมดมีอยู่7สูตรนะ ผิด1สูตรจะออกมาเป็น015นะครับผม ผิด2สูตรจะเป็น6 7 8 9ถามว่านี่มันกี่ตัวใช่ไหม นี่มัน1 2 3 4 5 9ตัวเลยเหรอใช่ไหมครับ9ตัวแอดไม่เอานะครับ จับอย่างนี้มันเยอะไปอาจจะใช้ลักษณะการเดินของสูตรงวดก่อนงวดที่แล้วมันมาหมดเลยงวดนี้ความเป็นไปได้ที่จะต้องมีผิด 1กับผิด2นะครับจังหวะผิด1ผิด2แล้วดูลักษณะการเดินของมันแล้วนะการเดินของสูตรจากผิดขอโทษครับจากถูกทั้งหมดนะครับผม อย่างสมมติงวดก่อนหน้าผิดแล้วมาถูกทั้งหมดนะครับงวดต่อไปมันจะ1มันจะมีถูกหมดเลยอีกครั้งหนึ่งหรือ2มันจะผิด1สูตรนะครับ ใครดูสถิติเป็นนะครับดูจังหวะที่มันผิด มาหมดแล้วมาผิดมันก็จะผิด1สูตรนะครับแล้วก็ผิด1สูตรผิด1สูตรผิด1สูตร เสร็จแล้วถ้ามันมาหมดอีกมันก็คือมาหมดมาหมดคือ 100% หมดมาหมดมาหมดนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมาผิด1สูตร แล้วมันก็มาหมดผิด2สูตร งวดนี้เหรอครับงวดที่แล้วมาหมดแอดขอเลือก <coughs> มาหมด ครบ ทุกสูตรกับตัวรองคือ 015 นะครับก็จะได้ออกมาคือเด่นราวหลัก10ล่างนะครับงวดประจำวันที่9สิงหาคมวันจันทร์นี้นะครับเด่น2 3คือเด่นสุดแล้วตัวรองคือ015อันนี้ก็เก็บเอาไว้ก่อนนะครับผมหรือใครจะจับแบบไหนก็ลองดูสูตรกันเองนะครับผมจากงวดที่แล้วมางวดนี้นะใครคิดว่า จะวิเคราะห์ยังไงเก็บไว้ก่อนครับหลัก10เนาะ ใครมีสูตรเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะจะเอามาตัดก็ได้นะครับผมแต่ว่าแอดมีสูตรตัดตรงที่ว่าดูที่23015นะครับ สูตรเด่น10หน่วยล่างครับหวยลาวพัฒนางวดประจำวันที่9สิงหาคมนะครับผม เด่นสุด10หน่วยล่างมีอยู่4ตัวคือ1 3 1 2 3 9 1 2 3 9คือเด่นมาได้คือ10และหน่วยมันชนกับ เด่นหลัก10ที่ตรงไหนก็จับตรงนั้นเป็นตัวเด่นได้นะครับ เอาไปดูกันเอาไปคิดกันส่วนแอดจะมาสรุปยังไงจะไปที ละหลักนะครับผมเราก็ค่อยไปคลิปสรุปทีเดียวเนาะเพื่อเป็นการเอาแบบให้ข้อมูลชัดเจนไม่เร่งรีบจนเกินไปนักก็ดูกันไปพิจารณากันไปนี่คือ10หน่วยล่างนะครับ เอาไป ใช้กับเด่น10เมื่อกี้นี้10ล่างเมื่อกี้นี้นะครับผมแล้วดูว่ามันชนกันตรงไหนกับสิ่งที่แอดคำนวณแอดบอกนะครับ ค่อยๆคิดครับเราจะเอา4ตัวมันเราก็ค่อยๆคิดนะครับความหวังมันก็มีเราก็หวังได้นั่นแหละหวังว่าสูตรมันจะถูก4ตัวมาสักงวดหนึ่งตรงๆแค่ครั้งเดียวเราก็ ชนะมาแล้วนะเราลบมา100ครั้งแต่เราชนะครั้งเดียวนี่เราได้เป็นแสนนะ เรา ครั้งหนึ่งเราก็หลักร้อยหลักพันใครมากก็ไปหลักพันใช่ไหม แต่ว่าถ้าเราชนะครั้งหนึ่งเราได้เป็นแสนคุ้มนะครับคุ้มกับการที่เราต้องนั่งวิเคราะห์แยกแยะให้มันละเอียดนะครับ ใช่ไหม ใครว่าจริงหรือใครว่าไม่จริง แล้วแต่ บ่อยากสิเว้าหลายเจ็บคอ